ข่าวด่วนครับ เช้าวันนี้ ยี่สิบหก ตุลาคม หกเจ็ด อิสราเอลเอาคืนอิหร่านแล้วครับ ด้วยการโจมตีที่ตั้งทางการทหารของอิหร่าน และหลีกเลี่ยงการโจมตีที่ตั้งนิวเคลียร์ รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำมันนะครับ ล่าสุดนี้ครับ ทางโฆษกกองทัพอิสราเอลมีการแถลงเอง ระบุเอาไว้ว่าอิสราเอลตอบโต้อิหร่าน ด้วยการโจมตีแบบจำเพาะเจาะจง แล้วก็แบบจำกัดนะครับ ก็เป็นการโจมตีใส่ที่ตั้งของกองทัพ ไอ อาร์ จี ซี กองทัพการปฏิวัติอิหร่านนะครับ ซึ่งหลักๆจะไปอยู่รอบๆกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านครับ แต่ว่าสื่อทางอิหร่านก็มีการแถลงนะครับว่าอุปกรณ์ป้องกันภัยทางอากาศ สามารถสกัดขีปนาวุธของอิสราเอลเอาไว้ได้ โดยการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกเจ็ด อิหร่านได้มีการยิงขีปนาวุธร่วมๆ สองร้อย ลูกนะครับ ไปใส่ทางด้านของอิสราเอล เพื่อเป็นการล้างแค้นต่อกรณีที่อิสราเอลสังหารผู้นำสูงสุดของกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ไปนะครับ แต่จะเห็นได้นะครับว่าทั้งสองประเทศนี้เวลาจะยิงกันไปยิงกันมาไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะครับต้องยิงขีปนาวุธแบบข้ามประเทศเลยครับ แล้วต้องผ่านทั้งจอร์แดน อิรัก หรือแม้กระทั่งซีเรียด้วย ดังนั้นจับตาดูท่าทีของประเทศตรงกลางให้ดีว่าจะเป็นยังไง รวมไปถึงท่าทีของอิหร่านนะครับ ว่าหลังจากโดนอิสราเอลเอาคืนเรียบร้อยแล้ว อิหร่านจะมีการตอบโต้กลับไปอีกหรือเปล่าครับ เพราะว่าด้านหนึ่งก็ดูเหมือนว่าอิสราเอลค่อนข้างระมัดระวังอย่างมากในการเอาคืนอิหร่านในครั้งนี้ โดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงการโจมตีที่ตั้งทางนิวเคลียร์ หลีกเลี่ยงการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำมันนะครับ และประกอบกับเข้าใกล้วันเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐ ห้า พฤศจิกายนเข้ามาทุกทีนะครับ ดังนั้นไม่รู้ว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ของสหรัฐ อิสราเอลอาจใช้ช่วงเวลานี้ครับที่ยังไม่แน่ไม่นอน โจมตีเอาคืนอิหร่านก่อน แต่ขณะเดียวกันสหรัฐก็กำลังมีการกดดันอิสราเอลเพื่อเร่งฟื้นฟูหาข้อตกลงในการหยุดยิงให้ได้ครับ แล้วความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางนี้เองก็ผลักดันราคาทองคำตลาดโลกอีกแล้วครับ จากเมื่อช่วงกลางวันของเมื่อวานนี้ ทองโลกเนี่ยย่อตัวลงมา gold spot อยู่แถวๆ สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด แล้วจากนั้นช่วงเย็นช่วงค่ำพุ่งแบบติดจรวดเลยครับ ฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง แล้วปิดตลาดไปแถวๆ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ จับตาดูแนวต้านสำคัญที่เป็น all time high ของเดิมให้ดีครับ คือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ว่ารอบนี้จะทุบสถิติ เบรก all time high ของเดิมได้หรือไม่ ส่วนราคาทองคำของไทยก็ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นสี่พันสองร้อย ทองคำแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย ก็จับตาดู all time high ของเดิมให้ดีครับ จะเป็นแนวต้านสำคัญอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน ถ้วน ทองคำแท่งจะสามารถเบรกขึ้นไปได้หรือไม่เพื่อนๆเลยครับ มีมุมมองยังไงบ้าง กับสถานการณ์ความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลาง และทิศทางราคาทองคำ แล้วอย่างที่เคยบอกไปนะครับ ในช่วงภาวะสู้กันไปสู้กันมาสงครามแบบนี้ครับ สินทรัพย์ปลอดภัยจึงเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ เราจึงได้เห็นทั้งราคาทองคำที่ฟื้นตัวขึ้นมา รวมถึงค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นมาเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ดอลลาร์ index ก็กลับมายืนอยู่เหนือ หนึ่งร้อยสี่ อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ส่วนค่าเงินบาททรงตัวนะครับ อยู่แถวๆ สามสิบสาม บาท หกสิบ กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจับตาดูให้ดีครับ ความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลาง จะยกระดับไปสู่สงครามภูมิภาคหรือไม่